หน้าที่การงานเงินแล้วก็
สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ
มนัสก็เก้าลูกแล้วก็แอปเปิลเก้าลูก
Channel นะคะ
ส้ม
มนัด
เก้าลูกสับปะรดเออ
สับปะรดครับ เออมนัด
ผู้ไทยเขาเรียกว่ามะนัด
มันหนี
คนไทยสับปะรด
สับปะรดเด้อจ้า
มันหาแต่เจน้อยกับแต่เจน้อยนะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย
สับปะรดเก้าลูก
แม่คำใสเตรียมเนาะ
มังกรเก้าลูก
อยู่ในห้องนอนเลย
มะพร้าวอัน
ไปแล้วก็มุกอยู่
อะไรนะนี่
กล้วย
กล้วยเก้าหวี
กล้วย
ครับ
แก้วมังกรเอา
เขาเรียกเม็ด
แก้วมังกร
เก้าเหมือนกัน
เก้าเหมือนกันค่ะ
มันไม่ตามแม่ไง
จัดให้สวยงามเลยอลังการเลยลูก ก็เตรียมรอนางรำเอาอาบน้ำเลยลูก
เตรียม เดี๋ยวแม่
จะได้มาอธิษฐาน
8:09เนาะ
จ้า 8:09
ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องไปสู่
8:09 นาทีเนาะ
น้อย
ได้เลขครับผม อ๋อนายบุญมี
จ้านั่นแหละแม่จะ
นี่มาอยู่ตรงนี้มาคอยเตรียม
จุดออกมาแล้วจะ
บุญมีแก้วสี
ตอนให้แม่จุดธูปแล้วก็ให้ลูกอธิษฐานก่อนแล้วแม่ก็จะพูดตามหลัง ลูกอธิษฐานก่อนแล้วจะ
กินข้าวยังเนี่ย
เอาที่ข้อมูลในนี้แหละออกมา
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เด้อ จ้าจ้าจ้า
FC ที่ไหนแม่คำใส
โอเค FC อยู่ที่กรุงเทพบอก
กรุงเทพ อ๋อ
มานี่มานี่มา
ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> จะเขียนออกมาเลย
ครับ อ๋อครับ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนเอ้า
ท่านควรนั่งหรือว่าอะไร
ไปกินอาหารแม่เอาอะไรให้
ไว้ มีเลย
อืม
จ้าจ้าใส่ให้สวยงามเลยลูก มีอะไรมันกิน จ้า หน้ามีอะไรมัมมัมให้มันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะมัมมัมอยู่
ขอโอ้ถึง 1,000ไลค์แล้วขอบคุณนะครับผมเช้านี้1
สวัสดีค่ะ
ชั่วโมง เดี๋ยวจะลงแล้วขึ้นใหม่ให้ด้วยผมยังไม่ได้อ่าน อ่านชื่อไปก่อนเนาะคุณมากำหวัดดี
ไม่เตรียมเนาะ
คุณธนพร
ไม่เตรียมครับผม
คุณหม่องเจคุณมาสมบัติดี คุณกัลยางคุณวันเพ็ญคุณ
ไม่เตรียม
CW ชอบป้าคำใสมากแกเป็นผู้ใหญ่ที่ทำการถวายได้ถูกวิธีใช่นะครับ
สวัสดีครับคุณ คนบ้านนอกอยุธยาเนาะสวัสดียามเช้าครับกดไลค์ให้แล้วครับผมขอบคุณครับผม
แกฝันแม่นต่างหากนะครับ ธรรมดาด้วยนะ
มากครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องเจ๊น้อย
ฝันเห็นจนที่เก็บของเก่าโบราณ
แก้หมดแล้วครับมะพร้าว
น้องอีฟพี่วิน หมุนบ่ครับผม หัว พี่หมุนไหมครับน้องอีฟพี่วินว่าหมุน คุณภูผาเหล็กคุณนัทเดอะทีวี
แก้หมด ใครป้า
จำเรียงขยันนะคุณประหอมขอบคุณครับคุณสรศักดิ์ราชวงศ์สบายดี คุณต้น
น้ำเปิดไหม
พิรดาสวัสดีครับคุณธนนัท คุณธินพัฒน์โอ้ยใช่อยู่แถวมิดิแบร์ใช่ใช่ไหมฮะ ตำบลพยอมอยู่แถวมิดิแบร์นั่นแหละครับ
แค่แง้มๆก็พอแล้วมั้งครับ
เชียงหลักน้อย
เพราะว่าเราเสสังเสร็จมัน
คุณพันนภาใบสุขทอง
เปรี้ยว
คุณนกสว่าง จากพัทยาเนาะคุณน้อยที่โฆษณาอยู่วันวันคุณจัตรพรจันผู้
พอแล้ว อันสุดท้ายแล้วอ่ะ ป้าน้อยจะไปตอนไหนน่ะ
จะไปรำเสร็จนั่นแหละ
โอเค
สายฝนบ้านเพชรไลค์ให้แล้วนะคะ กดไลค์ให้แล้วนะ คุณจันรุ่ง คุณไอทีวีโวคุณจิตวีโว
อืม อืม
เมื่อวานบ่าวไม่อยู่
อืม
อย่าพาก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 
นะครับผมไปธุระในตัวเมืองไปรับหนังสือนะครับ
ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
คุณพัตยา
ปล่อยปล่อยเพิ่นเด้อ
คุณกัญญาดาสวัสดีนะครับ
ปล่อยเพิ่นเด้อ ปล่อยเพิ่นเด้อหาโอกาสยากเด้อแบบนี้
ไหลเต็มเป๋า
นิกกี้เจ้าสุดยอดเลยเจ้าช่วย
ก็รอ
พ่อทำมาหากินแล้ว
พิธีรำอีกช่วงหนึ่งของป้าคำใสนะครับผมเห็นบอกว่าเป็น 8:09 น
นิกกี้
ชายสุดที่เลิฟ
เออเจ้า
ตอนนี้ 6-7 โมงพอดี
นู่นมันต้องไปพาไปอาบน้ำที่
ตะวันกำลังขึ้นเอ้า
ไหนนะแต่นี้สบายเลย
คลิปนี้แค่นี้สั้นๆก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เอา
ตะวันกำลังโผล่พ้น
ขออภัยนะครับปู่
สวนยางนะครับผม
ขออภัยปู่มากๆนะครับ
อีกสามหลอด
ปู่ครับ ปู่ครับ ในเมื่อเขาขึ้นมาแล้วปู่อย่าหายเขาเด้อ
เตรียมการแล้วเนาะเวลาก็คือ8:09
นิกกี้ร้อนแต่เช้าเลย
อ๋อ เปลี่ยนน้ำอ่าง
เปลี่ยนมุม
เดี๋ยวให้แฟนป้าน้อยมาเปลี่ยนให้
คุณเสรีสุพร
ดูแลอยู่ตรงนี้อยู่
บ่ครับคนงามบ่ครับคุณเสรี เมื่อวานผมไปนั่งคุยอยู่กับคนงามอยู่แล้วก็ ไม่ซื่อบ่คุณต้องมีชื่อเล่นลูกคนนั้นผู้นี้แล้วว่าสิรู้จักอยู่ว่าถ้าไปตั้ง20 ปี เขียนบอกผมใหม่เด้อคุณเสรีสุพรโพลงามโพลงามตุ้มหวานนี่แม่นบ่ครับ โพลงามตุ้มหวานนี่
<laughs> ไป
สบายแล้ว
แม่นแหละ
แล้วไปแล้ว
นิกกี้สบายแล้ว
ป้าจักลูกไปแล้วผมก็บ่จักคือกัน
สบายแล้ว
สบายแล้ว นิกกี้สบายไปแล้ว
พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่แถนผู้ใหญ่ลืม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ไปหา
เดี๋ยว
ตกปลานำกันภาษาหนองสาอยู่จะง่ายแต่ก่อน
คุยกัน คุยกับสาวหอมหน่อย เป็นยังไงบ้าง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะ
ฮะ เป็นไหม
โอ้เอาไว้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คนอยู่ต้องไปไว้
ยังไม่เอาไป
ไปเอาแล้วไปรับมาแล้ว